ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูนิเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้กาสีมาเปิดขายงัวเล่หลังเปิดมองเอาเลยได้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดซื้อได้ให้ซื้อครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำ เก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ต้องเปิดเพื่อต่อหรอกครับพี่น้องครับเปิดมองพี่น้องซื้อได้เลยครับพี่น้องครับรับรองคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับเข้าเรื่องเลยครับพี่น้องครับ โอ้สายไทยนี่ก่อนครับผู้ใดหาสายอนุรักษ์สายไทยแท้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาไปเลี้ยง ออกแม่แพร่พันธุ์อนุรักษ์พันธุ์ไทยไว้ครับพี่น้องครับนี่ครับ แม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่หัวโล้นครับแม่รุ่นทองเลยครับพี่น้องครับลูกสาวอายุห้าเดือนบวกครับพี่น้องนี่ครับตัวลูกสาวผู้ใดถามหาความสูงบอกผ่านเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่ตัวลูกสาวนะครับพี่น้องครับอันตัวแม่มันครับ เปอร์เซ็นต์ทองสูงครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโล หรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ ครับชุดนี้กันไปเมื่อเมือง สาวรุ่นทองทั้งสองตัวนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์ทองสูงกันเป็นงัวคอกเดียวกันครับ นี่ครับตัวตัวนี้ครับงัวหัวโลนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับสำหรับคู่นี้เอาไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทด้วยกันครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ มานี่ถ้ายกซี่โตนะครับพี่น้องครับยกซี่โตไปในราคาสุดคุ้มเลยครับพี่น้องครับ สามหมื่นสองพันบาทครับเด็กงัวแม่ทั้งสี่โตนะครับผู้ใด หาไทย ไปเลี้ยงอนุรักษ์ไปเลี้ยงต่อยอดออกแม่แพร่พันธุ์ กาติดต่อผมมาได้ครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับงัวสดๆครับพี่น้องนับวันก็ยิ่งหายากครับพี่น้องครับไทยแท้นี่ครับพี่น้องครับ ครับเชื่องเชื่องยกโตด้วยครับพี่น้องครับเป็นเสือกเป็นหลักครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนครับ แยกกะคมละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ยกกะสามหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องครับโทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้เลยครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันถ้ามันไกลกัน น่าเกลียดกะ ซอยค่าน้ำมูกน้ำมันกันนะครับพี่น้องครับ พอทั้งขอกเปิด เล่หลังตำทุนหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับ ชุดนี้ผ่านไปครับพี่น้องครับ วันนี้เมื่อมึงชุดแม่ลูกผูนี่ครับพี่น้องครับแม่น บอกภาษาแบบชาวบ้านว่า ไปไรเนื้อกับบ่ตายครับพี่น้องครับ นี่ครับโคมแรกนี่แม่ แม่ลูกผูงัวลูกแรกร้อยสามสิบบัวครับความสูงของแม่ครับ ลูกชายอายุสี่เดือนห้าเดือนครับแม่รุ่นทองนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์ทองก็สูงกันครับพี่น้องครับสำหรับโคมนี้เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ ครับบัดนี้มามึง โคมนี่ครับ แม่ลูกผูงัวลูกแรกกันครับพี่น้องครับแม่ก็ร้อยสามสิบบวก ลูกชายอายุเจ็ดเดือนบวกครับเปอร์เซ็นต์ท้องแม่สูงนะครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นท้องเอาทีทางคอกบ่ได้ตรวจท้องก็ถ้าตรวจท้องมีค่าใช้จ่ายอีกก็สิเป็นงัวแพงครับพี่น้องครับเว้ากันแบบตรงๆหรอกครับพี่น้องครับ ทางคอกขายในราคาแม่ลูกให้ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเพื่อนครับพี่น้องครับ สายเล่ครับผู้ใดมากะ ติดต่อมาได้ตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชิเมครับครับพี่น้องครับชิบ่มีคอนเทนต์ครับพี่น้องครับมีตำหนิหม่องใดก็ว่ามีตำหนิครับพี่น้องครับ บ่มีหมองเมียดครับทีมงานเฮาครับ บัดนี้ ถ้ายกสองคมนี่เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับสามหมื่นเจ็ดพันบาทได้งัวสี่โตแล้วครับพี่น้องครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาทท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับเมืองชิเมครับครับคลิปบ่มีคอนเทนต์เด้อครับพี่น้องครับ เมื่อวานตัวผู้ตัวที่ว่า แม่เพิ่นขาบดีแม่เพิ่นไปเวียดนามแล้วครับเดี๋ยวตัวตัวลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ วันนี้สิมาจับคู่ให้ครับพี่น้องครับ เนี่ยเป็นแม่ลูกเมียลูกบ่เกินตัวที่สามแม่ร้อยสามสิบบวก ลูกสาวอยู่สามเดือน นี่ครับ เนี่ยลูกสาวชาโลเล่สวยๆครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่เพิ่น ถ้าโว้แบบภาษางัวก็ว่า ท้องล้มท้องเป็นสารแต่ว่าไม่มีผลหยังต่อการ เลี้ยงดูนะครับพี่น้องครับไม่มีผลหยังต่อการสืบพันธุ์นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ท้องเพิ่นที่ไข่ออกมาข้างหนึ่งแต่ว่าได้ไข่แบบน่าเกลียดครับพี่น้องครับ นี่ครับขอคนรับได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่แม่นว่า มีตำหนิบ่แจ้งพี่แจ้งน้องก็แจ้งครับนี่ครับคู่ครับตัวผู้ตัวนี้ครับ นี่ครับสำหรับ สามตัวนี้สุดคุ้มเลยครับพี่น้องครับเอาไปในราคาแชร์ สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับตามที่เบอร์ผมให้ไว้นี่ครับ ชุดสามตัวนี้ครับเมียลูกเมีย กับตัวผู้นี่ครับ วันนี้เมืองคมนี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่ร้อยสามสิบบวกลบครับพี่น้องครับนี่ครับลูกสาว อายุห้าเดือนบวกแม่รุ่นทองเงินครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาครับ สำหรับคมนี้เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้นะครับพี่น้องครับ วันนี้เมื่อเมืองแม่เล่ โค้งสร้างง่ายๆครับสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบสอง ลูกไส้อายุ ห้าเดือนครับแม่กับเปอร์เซ็นต์ทองสูงกันครับง้อคองนี่มีพอคุ้มเลยครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นทองเอาครับ ครับแม่เข่าง่ายๆครับพี่น้องครับ สำหรับคุ้มนี่เอาไปสองหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องครับ สองหมื่นสองพันบาทนี่คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้ถ้าเว้า เลี้ยงยกจัดคู่เข้ามา แม่ลูกผู้ โคมเล่นี่ครับ กับแม่ลูกเมียตัวเขาบีนี่ครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มเงินครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัว ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ เมืองชิมเองครับนะครับพี่น้องครับเพราะชิมเฮาบ่ได้ทายทำแบบคอนเทนต์ครับ ชิมเฮาขายความจริงใจครับพี่น้องครับเน้นแบ่งปันเกษตรกรครับพี่น้องครับ ก่อนที่ซื้อ ก็อย่างที่ผมแนะนำหลายๆคลิปให้ปรึกษา คนในครอบครัวเห็นดีน้ำกันก็จ้องคอยซื้อครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ นี่ครับบ่ได้บ่เอาดีเขาช่องเจ้าของเขางัวเจ้าของครับพี่น้องครับ ลองเปรียบเทียบมึงครับพี่น้องครับเปรียบเทียบหม่องอื่นแล้วก็จ้องมาเมืองช่องนี้เลยครับ เพราะว่าช่องนี้ถ้ามันบ่ไกลเกินนาเกียร์นี่ผมผมบ่ไปคิดค่ารถนะครับพี่น้องครับให้มันเป็นงัวถือที่สุดนะครับไปถึงมือพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับบ่เปรียบผู้บริโภคแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่แม่นว่า คิดเล็กคิดน้อย ไปคิดค่ารถตะปอตะแปน้ำพ่อแม่พี่น้องอันนี้ ส่งไปเลยครับแม่นขาดทุนก็ส่งครับแม่นเหลือร้อยสองร้อยก็ส่งครับพี่น้องครับ สำหรับทีมงานช่อง YouTube ครับพี่น้องครับ ยกสีแยกโคมไหนก็ติดต่อผมมาได้ครับพี่น้องครับเปิดมองเอาเอามองแบงเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาไปลงรถแล้วบ่อายแน่นอนเลยครับพี่น้องครับ ครับสำหรับไทยคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากติดตามฝากเข้ามาอุดหนุนฝากเข้ามาเมืองคลิปให้น้ำเนี่ยนะครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้องใหม่ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์ขายความจริงใจครับพี่น้องครับ รับรองท่านบ่ผิดหวังแน่นอนครับเขาเมืองช่องน้อยๆนี่ครับพี่น้องครับช่องนี้เน้นแบ่งปันครับพี่น้องครับ ครับสำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ